มาชมคลิปปิดท้ายของวันนี้นะครับพามาชมทีมงาน เสียซุนทุนเยอะครับป๋าซุน ไม่รู้คนขับแมคโครชื่ออะไรไม่รู้ เป็น เสียเต้ยหรือเปล่าที่ เห็นในช่อง YouTube สาวนันดัมซิ่ง กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็น ก็หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาวิ่งแล้วช่วงห้าโมงครับ ตอนนี้เราได้งานร้อยเที่ยวเราไปเทประเดิมให้แล้ว พรุ่งนี้ถ้าไม่ฝนตกก็จะเริ่มต้นแต่เช้านะครับพรุ่งนี้ แมคโคร ก็จะแยกย้ายแล้วครับแมคโคร แมคโครจะแยกย้ายแล้ว โอเค แมคโครก็จะเดินไป น่าจะเดินไป จอด นะครับ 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 ถึงเวลาต้องแซะแล้วครับงานแซะครับงานแซะต้องมาก่อนครับ ทีมงานนี้มีแต่แซะด้วยมือครับ งานนี้มีแต่แซะด้วยมือครับ ส่วนแมคโครก็จะทำงานขุดขุดเอ่อเอาระดับนะครับ เอาระดับตีเส้นนะครับ เพื่อลุยงานในวันข้างหน้าครับ ผู้รับเหมารายใหญ่ วันนี้มาทำทีว่าหลอกลวงมากครับ นะครับ พื้นที่ที่อื่นฝนตก แต่ตรงนี้ไม่ตกครับ ตรงนี้ไม่ตก นะครับ ก็มารีวิวช่วงคลิปสุดท้าย ของวันนี้ครับ เย็นวันพฤหัสที่แปดกรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจากที่เราไปอ่า ประเดิมร้อยเที่ยวฝั่งบ้านปอยางมาครับ เราก็ไปประเดิมหมดอ่าเกือบทุกคันนะครับ ก็ยังมีบางคันที่ยังไม่ได้ไปก็ไปเก็บตกที่เหลือค้างไว้ นะครับ ไม่งั้นก็จะเก็บยอดไม่ได้ครับ นะครับ ตอนนี้เรามาแซะแซะกันก่อนนะครับ มาแซะแซะ อนาคตข้างหน้าครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่รู้จะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ระยะสัญญา สัญญาโครงการเสร็จปีหน้าช่วงเดือนเมษาว่าอย่างนั้นสงกรานต์นะครับ ปีหน้า ครับ ตอนนี้คือเท่าแก่ทุกทุกหน่วย ต้องการที่จะเอาดินออกให้เยอะที่สุดนะครับ ใครมีจำนวนร้อยเที่ยวห้าร้อยเที่ยวพันเที่ยวหมื่นเที่ยวก็ว่ากันไปนะครับ ถ้ามีครับต้องการมาครับถ้าได้ราคาก็จะไปครับขอให้ได้ดินออกครับ เท่าแก่ว่าอย่างนั้น ครับ เราจะมีหลายๆเที่ยวนะครับ หลายๆเที่ยวที่ เรากำลังมองหาอยู่นะครับทีมงานพรรุ่งเรือง คือเราต้องการเอาดินออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาไหน ครับพอพูดคุยกันได้ครับ นี่ครับ คลิปนี้เรามาปิดท้ายนะครับ ปิดท้าย แมคโครบางคันก็จะเดินขึ้น เนินไปแล้วครับ ครับ วันนี้ พอเราเสร็จเสร็จเราก็จะต้องไป เดิน เอาบินไปจ่ายที่เท่าแก่นะครับว่าเราได้กี่คิวครับได้กี่เที่ยวครับ ครับ ครับ ชมเสียเกิด แซะดินไปพลางๆก่อนนะครับ นะครับคลิปนี้ครับ แมคโครก็บางคันก็เดินขึ้นไปแล้วครับ แต่บางคันก็กำลัง <coughs> เก็บงาน เก็บรายละเอียด เพื่อจัดบริเวณระดับ พื้นที่ ที่กำลังขุดอยู่ว่าว่า มันตรงล็อกที่เรา เหมาอยู่หรือเปล่านะครับประมาณนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ให้ชมภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย